กราบนมัสการครับปู่
เออเอาครับ เจริญพร โจพารวย โจพา อ่าพี่น้องไปเที่ยวลาวก็รวย อ่ามาเที่ยวไทยก็รวย อันนี้จะมันโจเล่าดีเล่าหา อ่าซอกแซกหาหม่องร่ำหม่องรวยมาให้ญาติโยม อ่าหม่องได้ดีเราก็ไป อ่าติดต่อมา อ่าให้ญาติโยมใส่พิจารณา เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ มื้อนี้เป็นวันพฤหัส อ่าพฤหัสตัดมาจากเมืองสวรรค์เพิ่นว่า อ่าผู้ใดบ่ฆ่าลูกในครรภ์ผู้นั้นสิได้ไปเกิดดาวดึงส์อันนี้ตำราซื่อที่มือผู้เห็น อ่าตำราเขียนตามบ้าน วันพฤหัสตัดมาจากเมืองสวรรค์ ถ้าผู้ใดบ่ฆ่าลูกในครรภ์สิได้ไปเกิดดาวดึงส์ว่าซั่นมาคันว่าดอกว่า อันนี้มันเป็นความวัน วันพฤหัส อ่าเป็นวันคู่ เป็นวันดี วันพฤหัส อ่าสิวันโชคบ่ ก็แล้วแต่บุญไผบุญมัน มีวันจันทร์วันพฤหัสวันอาทิตย์ ซื้อเลขบ่ค่อยได้ค่อยถือคุณว่า อันนี้ก็ตามเพิ่นเว้าไป ส่วน เล่าที่ผ่านมา จักเข้าตัวใดบ่ตัวใดก็บ่ฮู้แจ้งปานใด ก็สิขอ อ่าเรียนเชิญแอดโจ ให้ชี้แจงแถลงไขให้ญาติโยมได้ฟังเด้อบัดนี้เอาเชิญโจบัด
ค่ะกราบขอบพระคุณกับปู่นี่ค่ะแนวทางเอ่อเล่าที่ผ่านมาเนอะเข้าสี่สามตรงๆเนาะค่ะปู่ สี่สามตรงๆเลขวิ่งรูดปู่มีสี่กับห้าเนาะค่ะเอ้าห้าก็มาอยู่ตัวล่ะแม่ค่ะปู่ เนี่ย
เออ
ห้าก็เข้า
ก็ห้าศูนย์ว่าแม่นสิศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าบ่มีมีแต่เลขวิ่งเข้าค่ะปู่
นะ
บ่ได้
จังว่าเลขวิ่งมันเข่ามันเข่าศูนย์ห้ามันมีห้า
แม่น จ้ะ แม่นอยู่จ้ะ
จับคู่ว่าถือ
แม่นจ้ะจับคู่ก็ถูกสี่สามจ้ะ
อืมแต่ที่เราฝันบาก็แบงหน้านั่นละ หลักจวนสามหลักก็เลยตี แบงให้ผู้หญิงนั่นละสี่สาม
ที่ว่าเฮาถาอ่าโจถามปู่เมื่อวานเนี่ยมื้อแลงเนาะบ่ได้ลงคลิปอันนี้มันฝันเมื่อวานนี่
แม่นนั่นแหละ
เลขเข้าสี่สามตรงๆนะคะแล้วก็เลขสูตรคำนวณโจพารวยเข้าอีกแล้วค่ะปู่ กอดข้อกันเข้าตรงๆเลยแม่ค่ะปู่
เออ ผู้ล่อฟังก็มีเด้เลยคำนวณ
เลขคำนวณของไผของโจนี่บ่
ของโจรแล้วเขาก็ล่อฟังของผู้อื่นดอก
<laughs> บ่ เอารู้อยู่ดอกผู้ใดแอบฟังดิเปิดเผยตัวตนเด้อผู้ใดได้หลายก็อย่าลืม <laughs> เอาไปสร้างบุญนำท่านน้ำแดงแล้วค่ะหรือสิสมนาคุณโจพารวยน้ำแดงก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะอันนี้เว้าหยอกนะเว้าหยอก
ว่าเขาว่าเพิ่นรอฟัง อืม จ้า
เว้าหยอกซื่อเนาะบ่ได้เว้าจังใดดอกค่ะอ้าวดับบนไปกับเอาอยู่เนาะค่ะไม่มีสี่สามดับล่างไปกับไม่มีศูนย์ห้าศูนย์สองเนาะค่ะ
อืม จ้า จ้า
ก็ถือว่าเอาอยู่นะคะแนวทางปู งวดที่แล้วกับเขาหกแปดเนาะค่ะปูเนาะ เลขงวดที่แล้วเขาหกแปดก็นาว่าก็ให้ศูนย์กับแปดเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะค่ะ
จ้า
งวดก้อนนี่ก็เขาเลขวิ่งแปดเนาะค่ะเลขวิ่งปูให้แปดกับหกเนาะค่ะ ออกหนึ่งแปดแปดมันเบิ้ลเนาะค่ะปูคันเลขเบิ้ลนี่ก็หมดปัญญาเนาะค่ะ
จ้า จ้า
เนาะ
อืมมันก็มันก็เบิ้ลมันยาก ดวงดีหลายเติบก็จังได้เพิ่นก็จังได้เสี่ยงเลขเบิ้ล จังถือ
แม่นอยู่ค่ะ
อันนี้มันก็ยากอยู่เด้อเบิ้ล
แม่นอยู่ค่ะ
เออ
ผู้ใดเนาะแอบเอาเลขคำนวณโจพารวยไปซื้ออยู่เรื่อยเนาะ
อืม ถามอยู่ว่าคำนวณไปอ่ะ จักละเด้อว่าสนุก
<laughs> โอ้ยเนาะคำนวณง่ายๆนึง บ่ได้คำนวณยากนะคะอ่ะปู่สอนไว้เนาะค่ะ
อ่า
บัดนี้ก็สิตามต่องวดใหม่เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ฝันแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ฝันได้เกี่ยวกับบ้านเฮาดอก เกี่ยวกับทางอื่นบ่ได้ฝันเกี่ยวกับสุสารคาม ฝันเห็นคน เอฟ ซี โจพารวยนั่นล่ะ ผู้เพิ่นติดตามโจพารวยนั่นล่ะเพิ่น อ่ามานอนอยากอยู่หม้องใด เป็นป่าเป็นเฮือนเก่า เพิ่นนอนอยู่กับหลานน้อย นอนอยู่ก็เลยว่าอัน เราก็เลยว่าหลวงปู่ผู้ขาอยู่นี่พะนาเลยเหลียวไปเหลียวไปล่ะเห็น อ่าผู้หญิง อยู่กับหลานหลานอายุสิบสามสิบสี่นี่ละ เลยว่าห้วยยายนี่คือมานอนอยู่นี่วะ ยายนี่เราเกิดพศสอง พันห้าร้อยห้าศูนย์ห้า ปีขาน หลานเล่านี่ เด็กน้อย อายุสิบสามเต็มย่างสิบสี่เห็นไหม มันสิมีเดี๋ยวแท้สี่ก็เลยว่าเมื่อมันเกี่ยวกับเลขบ่ เมื่อมันบ่เกี่ยวสนอกความหมาย เลขเล่าคือสิมีดูแท้สี่ก็เลยคิดในใจ ต้องหันก็วิ่ง วิ่งสี่บ่แม่นติจัว
สี่กับห้ามามาทั้งคู่เลยจ้ะปู่
เออก็ เอออาจังว่าวิ่งถึงมันก็ได้ละเลขวิ่ง แต่ว่าฝันเห็นผู้หญิงอีก มีสองคน ก็สิเด็กน้อยมันก็สิเป็นหนึ่งเท่าแล้วกับอ่าสองเท่าแล้ว พอสองคน
เลขวิ่งก็คือเลขใดจ้ะปู่
วิ่งสองล่องหนึ่ง
พศเพิ่นเท่าใดก็เพิ่นเกิด
อืมศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์ห้า
เราหกสิบสามย่ามย่างหกสี่
หกสิบสามเต็ม
เออเราเกิดเดือนสี่เราเต็มแล้วมันย่างหกสิบสี่มาจากเดือนละ
จ้ะ บัดนี้สองตัวมีตัวใดแน่ค่ะปู่หกสามหกสี่แล้วอายุเพิ่น
อายุเด็กน้อยก็สิบสี่สิบสาม
ลูกเพิ่นบ่ค่ะปู่
หลาน
หลานอายุสิบสี่
อืมย่างสิบสามเต็มแล้วย่างสิบสี่
เขียนให้เพิ่นสิบสามสิบสี่บ่
เพราะว่า หนึ่งสี่อ่าก็หนึ่งสี่เท่าแล้ว
บ่
สองสี่สี่สอง
จ้ะ
เออสองสี่สี่สอง แล้วก็ ผู้ยิ่งก็เป็นสี่ผู้เฒ่า ก็เก้าสี่
จ้ะ
เก้าสอง
จ้ะ
เก้าหนึ่ง
จ้ะ
เออมันก็มี อ่าเท่านั้นแหละสองอะไรสองมันก็ อันนั้นก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเอาละติบอเอาแต่หนึ่งสามเนาะ
หนึ่งสาม ก็บ่ทันได้เอาจ้ะ
เออ เดี๋ยวเอาอายุเขานั่นแหละสิบสามสิบสี่น่ะ
หนึ่งสามอีกอันหนึ่งเนาะ อายุสิบสามสิบสี่
แมน
แล้วก็สองหนึ่งเอาอยู่บ่ปู่
อันนี้ก็ มัน สองหนึ่งหนึ่งสองเก่าโลด
สองหนึ่งหนึ่งสองไปนำแม่นบ่คันหลักหนึ่งเนาะ
แมนเออหลักหนึ่งเพราะว่า เด็กน้อยมันเป็นหนึ่ง
จ้ะแล้วก็นอนพร้อมเนาะ
มันออกมันออกลางแล้วเลขหนึ่ง
เพิ่นก็ว่านี่เด้ผู้ขานอนหม้องนอนของผู้ขาอยู่นี่ว่าติ
เออ แม่นนี่แหละผู้ขานอนนี่แหละหลวงปู่นั่น ก็เลยเลี้ยวไปหังยุกไก่เห็นดัดเล่า กับหลานนอนเฮี้ยงกัน หลานผู้หญิง
นอนเฮี้ยงกัน สิบ่หนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่ซะบ่ปู่สิบ่เบิ้ลซะบ่
แม่นนอนอยู่นำกัน อ่า มันก็เด็กน้อยนี่แหล้วก็สิว่าบ่เบิ่น
เนาะ จ้ะ
ก็แล้วแต่หรือว่าผู้หญิงมันก็สิออก เพิ่นออกหามก็ได้สี่สี่หนึ่งก็ได้
มันมันมันยายกับหลานเนาะ
แม่นยายกับหลาน คันผู้หญิงผู้เฒ่าคือกันนี่เออมันสิแม่นอยู่เบิ่น
เอาบัดนี้เน้นตัวใดค่ะปู่
เน้นก็คือ สี่สองสองสี่นี่แหละ
จ้ะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ขนาดเล่นสองตัว
จ้ะ อันนี้พศเกิดเพิ่นสองห้าศูนย์ห้านี่มันออกไปแล้วศูนย์ห้าเนาะมันก็
เออก็มันก็ออกได้ที่เจ้าวานั่นล่ะ
ลองเบิ่งนะ จ้ะ อย่าว่าเลขออกไปแล้วบ่
มันสิออกสองห้าห้าสองก็ได้ให้มันดอก
เนาะ หรืออาจจะเป็นสองห้าเนาะค่ะนี่ตัดเอาจากพศก็ได้เนาะค่ะก็หลักสอง
เออ แมน
หลักสองเนาะ แต่ว่า
แมน
ยายนะว่าเพิ่นบ่ฝันดอกแน่บ่ค่ะปู่
บ่บ่ได้ถามเจ้านี่
นาว่าก็บ่ทัน
พอเล่าก็
นาว่าบ่สบายติ
ยากน้ำหลาน หลานบ่สบายถึงสองคนนี่พะนะ
อ๋อเป็น
ตาก็บ่สบายข้อแดงเบิดว่าซั่นว่าเสียงเว้ากันก็พอมัน
เป็นหวัดเป็นไข้บ่ค่ะปู่
ไข้เป็นหวัดไข้แห้ง ข้อแดงเบิด ก็เลยบอก มันฮ้อนในเนี่ยเอายานางแดงมาผลให้มันกินว่ะ แก้ฮ้อนในอยู่แต่น้ำนิ้วดำ อ่านิ้วดำมันน่ะ ยานางแดง จันหอมจันแดงจันขาว ผลให้มันท่าให้มันมันสิเย็นว่าซั่นดอกบอกเขาก็บ่เอาน้ำดอกวะบอกไปซั่นน่ะ
ดับบนไปกลับ
ทุกมื้อมันหาหมอ
จ้ะ
อืม
ดับบนไปกลับค่ะปู่
ดับบนไปกลับแปดศูนย์ศูนย์แปด
ค่ะ
อ่าแปดห้าห้าแปด
ค่ะ
แปด เจ็ดเจ็ดแปด
ค่ะ ดับล่างค่ะปู่
อืม ดับล่างนี่คือ อ่าแปด แปดเก้าเก้าแปด
ช่วยทั้งบนทั้งล่างนี่หลักแปดเลยบ่ค่ะปู่
แม่นมันดับแปดเลย
แปดเก้าเก้าแปดต่อไปค่ะ
อืม แปดเจ็ดเจ็ดแปดเอาป่ะ
ยังค่ะโอ้ยแปดเจ็ดเจ็ดแปดมันดับบนดิค่ะปู่
เออ เออมันบนที่คือแปด แปดสามสามแปด
เบิ่งดีๆเด้อเด้อ
อืมเบิ่งแล้ว
<laughs> เอา
มันมันเลขไทยเลขไทยมันเบิ่งบ่ดี
เอาต่อค่ะอีกตัวหนึ่ง
แปดสามสามแปดบักกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด
แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะเลขดับ
อ่ามีแต่นั่นละห้ามจะไปว่าเลขดับเด้อมันบ่อยู่บ่อยู่จักแนวมันสิตักถือ เสียโอกาสตัว แต่ว่าโอ้ยค่านำเลขหลวงปู่หลักกษัตริย์ถือแล้ว มีดิ
จ้ะขอทวนก่อนนะคะปู่
เขาเจ้าเรียกว่า
ปู่ขอทวนตัวเลขแป๊บก่อนนะคะปู่รุ่นนะคะลาวพัฒนาสิบเก้ากันยาสองห้าหกแปดวันศุกร์วิ่งรูดสองรองหนึ่งนะคะ
จ้า
อ่าพศที่ปู่ฝันเห็นอ่าผู้หญิงที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดก็คือพศสองห้าศูนย์ห้าอายุหกสิบสามเต็มย่างหกสิบสี่เนาะค่ะปู่
จ้า จ้า
หลานเพิ่นหลานเพิ่นนอนเฮี้ยงกันอยู่ว่าอ่านี่เด้ผู้ขานอนอยู่นี่กับหลานเพิ่นว่าสินะ
จ้า อืม
คำว่านอนนี่หนึ่งมานี่เนาะค่ะเนาะแปลปกติเนาะค่ะปู่เนาะ
อ่า แม่น
เด็กเด็กผู้หญิงเนี่ยตีเป็นซี่ก็ได้นี่เนาะค่ะปู่ผู้หญิงนี่ตีเป็นซี่ก็ได้แล้วก็
แม่นซี่ก็ได้ ซี่ก็ได้
ปู่ว่าซี่คือสิมาดูแท้ก็มัน
จังว่ามีประเด็นผู้หญิง
มันก็มา
ก็บ่บ่เนี่ยดอกจะไปสาเสือคักเด้อ
อะ
ก็เป็นธรรมดาความฝันซื่อๆห้ามบอกก็มี ห้ามบอกก็มีถือว่าดวง
จ้ะ ก็สิเป็น
ไผดวงมั่นโชคไผโชคมัน
จ้ะก็สิเป็นเลขพศเนาะค่ะสองห้าศูนย์ห้า สองห้าน้ำแน่เด้อค่ะเอฟ
เออ
ซี บ่ได้ตัดให้เนาะ สองห้า
แม่น
แล้วก็หกสามหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองที่ปู่จับออกมาให้หนึ่งสามสองสี่เก้าสี่เก้าสองเก้าหนึ่งผู้ยิ่งผู้เฒ่าเก้าสี่เนาะจ้ะ
อืม จ้า
เก้าสี่หรือเก้าสองเนาะ
จ้า
ส่วนเลขคำนวณของโจพารวยนี่ก็ได้หกกับห้าสองตัวเนาะจ้ะงวดนี้น้อยหางอยู่
จ้า อืม
ได้หกกับห้า ดับบนไปกับมีแปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดนะคะอันนี้แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดห้าห้าแปดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเอ่อเจ็ดแปดนะคะดับล่างไปกับแปดเก้าเก้าแปดแปดสามสามแปดแปดหนึ่งแปดอ่าหนึ่งแปดเนาะจ้ะอันนี้
เออ จ้า
ถูกบ่ค่ะปู่
อ่า คือ
จ้ะ
อันเลขวิ่งกัน หกกับห้าก็วิ่งหกล่องหาโลดนั่นน่ะ
วิ่งหกลองห้าบ่ค่ะ
แม่นเด่นหกนั่นน่ะคันเลขวิ่ง
อ๋อเด่นหกเนาะคันเป็นวิ่งแม่นบ่จ้ะ
เออผู้ฟังถ้าซื้อก็มีที่หัวยุ่มยุ่มอยู่ก็มีเนี่ย
อันนั้น <laughs> หลวงตาหลวงตายัดบ่ <laughs>
อืม
เอาฟังแล้วก็เอาไปเด้อหลวงตาฝากให้เนาะอ่ะ
อ่า
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ มีหยังเว้ากับ
เราเราหัวยุ่มยุ่มเลยมีแต่สั่งมาอย่าให้ซื้อเด้อ
บ่ <laughs> บ่ให้โจพารวยซื้อ <laughs> ย้านมันบ่ออกแม่นบ่
แมน แมนก็ซื้อแต่แล้วบอกโลดเราก็หัว
<laughs>
หัวของเราเราแซวแซวลิ้นซื้อดอกคันบ่ฮักเราก็บ่แซว
แม่นอยู่ดอกค่ะ
อืม
ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคแหน่จ้ะปู่
เอาเด้อ ผู้ใดเป็นรายการ อ่า เอฟ ซี ของโจพารวยฟังรายการโจพารวยสุขุสุคน อ่าผู้ใด อ่ามีเลขดีเลขดัง อ่ามีเลขแม่นๆไปขูดต้นไม้ อ่าสิไปท่าแป้งขิงขากกระซามเฮ็ดหยังกระซาม อ่าที่ได้มาแม่นๆก็มา ให้โจพารวยเป็นสื่อสารให้เด้อ อ่าญาติโยมผู้ที่ อ่ามีจิต กินไทยใจเป็นศรัทธาอยากเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ หมู่ เอฟ ซี โจพารวย อ่าได้ยิ้มได้หัว มีโศกมีไส้ อ่าผู้ใดมีเลขดีเลขดังกะให้ติดต่อโจพารวยเด้อ ให้เล่าเอามาสื่อสารบอกบุญ ญาติโยมพี่น้องต่อไป ผู้ใดฟังรายการโจพารวยก็ขอให้รวยสมซื่อ ให้มีเงินมีทองหลั่งไหลที่มาเต็มกระเป๋า อย่าได้ขาด อย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดขุนว่างเป็นว่า ไอ้ตาขาสับปะร่างให้เต็มมากคือเก่าล้นเหลือก็เก่าให้ได้สนุกกินสนุกใส่สนุกทาน สนุกสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสร้างกำแพงประตูโขงสร้างกฐินพระป่า ซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดเก้าวัดอายุเก้าสิบ เก้าสิบเก้าปีขึ้นไปเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เอาเจริญเจริญ
สาธุค่ะกราบนมัสการจ้า ปู่กะอวยพรในพร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กะกราบขอบคุณสำหรับผู้ที่อ่าแบ่งปันน้ำใจแล้วก็ฝากมาผ่านทั้งช่องโจพารวย แล้วก็ให้ปู่โดยตรงเนาะค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ กินบ่หมกจกบ่ลงเพิ่นว่าให้ร่ำให้รวยอึ้งตึงขึ้นอยู่กับเต็มติ๊บคือกับข้าวนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะข้าวเต็มกล่อง ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่าน ข้ามโค้งไปล่ามืออื่นเนาะค่ะให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อ เฮงๆปังๆมันๆเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ